สวัสดีค่ะ พบกับช่องหนิง ธณวัลย์ channel นะคะ วันนี้เราจะมาทำตามคำขอ การพันขอบตะกร้าหวายเทียมค่ะ อันนี้จะเป็นไซส์ M นะคะ เป็นแคปซูลหรือทรงรี อันดับแรกที่เราจะต้องพันก็คือง่ามหูตรงนี้ แต่ก่อนจะพันต้องไปตัดเส้นไหวเทียมก่อน ให้เอาเส้นไหวเทียมมาวิธีการวัดก็วัดตามเหมือนในรูปนี้เลยค่ะ ให้วัด1รอบ ตามขอบตะกร้าเลยนะคะ พอวัดเสร็จก็ทำการตัด เราจะตัดแบบนี้นะคะจำนวน2เส้นด้วยกัน เรามาเริ่มทำกันค่ะ ก่อนที่เราจะพันนะคะ ให้เราจับเส้นหงายขึ้น แล้วค่อยๆสอดไปค่ะ สอดแบบนี้นะ เราจะพันตรงนี้นะคะ แค่2รอบ พอเราพันตรงนี้นะคะ ได้2รอบแล้ว เราก็จะเริ่มไต่เส้นไหวเทียมขึ้นง่ามหูตะกร้ากัน เวลาพันนะคะ ให้ทุกคนอมไปนิดนึงนะคะ ให้เขาเทิร์นกันนิดนึง เราจะพันจนถึงง่ามนี่นะคะ ตรงนี้ก็ชนแล้ว ให้ทุกคนค่อยๆลอดมาอีกฝั่งหนึ่งค่ะ แล้วมาลงด้านนี้เลย พอถึงตรงนี้แล้วนะคะ ก็ให้ทุกคนพัน2รอบเหมือนเดิมค่ะ อ้อมลงข้างล่าง ล็อกหนึ่งนะคะ2ครั้ง เราไม่ต้องการให้เขาเป็นปมใหญ่ค่ะ ไม่งั้นเดี๋ยวหูตะกร้าเราจะไม่สวย เราก็หาวิธีการเก็บนะคะ แล้วก็สอดปลายเข้ามาค่ะ เพื่อเราจะซับตรงหูเนี้ยไม่ให้เห็น เนี่ยค่ะ ก็จะประมาณนี้ เราก็เก็บความเรียบร้อยแบบนี้นะคะ แล้วก็เราก็กลับไปทำอีกด้านนึง อันนี้คือการเก็บปลายเส้นไหวเทียมค่ะ ตอนนี้เราทำครบมาทั้งสองข้างแล้ว ขั้นตอนต่อไปคือการพันงวงหูใหญ่ เดี๋ยวเราจะมาตัดเส้นกันค่ะ เดี๋ยวหนิงจะวางลิงก์ให้ทุกคนไว้ใต้คลิปนี้นะคะ ทุกคนสามารถทำเสร็จนี้แล้ว ก็ไปกดลิงก์แล้วทำตามขั้นตอนที่2ได้เลยค่ะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ เดี๋ยวจะทำให้ครบทุก3ขั้นตอนเลยค่ะ ทำแบบง่ายๆสไตล์คุณหนิงค่ะทุกคน อย่าลืมไปกดลิงก์ดูนะคะ ขั้นตอนที่2